ยัง ยัง ก็ยังไม่ได้ทำ ให้เธอได้กับเขาเลยเธอ ผมไม่มีความ ใจรักเลย แต่ <laughs>
เอ๊ะ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่
ต้อง บอกว่าน้อง
แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ขอคนเจ็บ
ทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำขึ้นม.4
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
ได้เลยนะครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
โอเค
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
อืม ขอให้อวย ให้เธอได้ ที่
อ่าโอเคสะออนเตี้ยนะ
ได้แต่ยอม อืม อืม ยัง ยังครับเจ๊
เลยลูกเจ๊นี่อะน้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกาน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยเคยดูนะจะให้ร้านเจ๊งเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
อืม
มันเข้าไปอยู่ได้ไงอ่ะ
อืม
ขมมากเลยค่ะ
ขมมากเลยป้า
น้ำหน้า โดนข้าทำขวัญบานแน่ๆเจ๊ อยากเที่ยวกับฉันดีนะ
I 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 Igloo.
Inside the igloo.
I I
อืม
Iguana. I I
อืม
Insects.
ตลาก พูดอย่างนี้จริงเหรอ ฉันให้โอกาสคุณ
I.
เจ๊ลักษณะการทำความผิดของเจ๊ 1. โกงน้ำหนักตาชั่ง เอาเงาะไปแช่น้ำทำให้มันหนักจนผิดปกติ 2. ตั้งราคาขายเกินความเป็นจริงไปมาก และ 3. เอาเงาะไปจุ่มน้ำตาลแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะเจ๊เงาะที่ดีอ่ะจะต้องหวานมาจากธรรมชาติ
โดน3 ข้อหาแล้วเหรอจ๊ะ
คุณตำรวจคะ จับไปเลยค่ะ ชาวบ้านในชุมชนแถวนี้เขารู้หมดแล้วค่ะ ว่าแม่ค้าคนนี้ขี้โกง คนแบบเนี้ยต้องเอาเข้าคุกให้เข็ดเลยค่ะ
เลยค่ะ
จะได้ไม่กล้าออกมาแล้วก็ทำ
ขอให้ชิดใกล้
ให้คนอื่นเขาเสียหายอีก จับเลยค่ะ
ไม่ ไม่จับนะ
Hey guys, it's me.
ฉันเป็นแค่แม่ค้าฉันไม่ได้
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
คุณตำรวจ